ท่านสมาชิกครับเรื่องที่จะแจ้งให้ทราบเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วก็มีความสำคัญซึ่งพวกเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วแล้วก็มีการพูดตอนหารือหลายท่านนะครับ ท่านสมาชิกครับตามที่ได้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ รถบัสทัศนศึกษาของนักเรียน โรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามจังหวัดอุทัยธานีบนถนนวิภาวดีรังสิตเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดจึงเป็นเหตุให้ครูและนักเรียนเสียชีวิตและบาดเจ็บในเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นจำนวนมาก เพื่อเป็นการแสดงความไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิต และเพื่อเป็นการ แสดงความเสียใจกับครอบครัว ที่เสียชีวิตทุกคนที่เกิดเหตุในครั้งนี้ผมจึงขอเชิญท่านสมาชิกทุกท่านโปรดลุกขึ้นยืนนิ่งครับไว้อาลัยเป็นเวลาหนึ่งนาทีครับเชิญครับ ขอบคุณครับเชิญนั่งครับ
ท่านประธานครับ ผมอดิศรเพียงเกตครับ
ครับเชิญครับ
สูญเสียโศกเศร้าเหลือแสน มิมีใดมาทดแทนเสมอได้ ลูกเอ๋ยลูกยังเล็กเด็กเกินไป ครูกอดลูกกลอยใจ มิวางวาย ขอแสดงความเสียใจร่วมด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ แล้วโดยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้อง ช่วยกันแก้ไข ซึ่งต้องขอบคุณทาง รัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยและผู้เกี่ยวข้องตลอดจนภาคประชาชนเมื่อวานถ้าเราเห็นภาพในทีวีนะครับทุกคนก็ ช่วยเหลือนะอย่าง ทันเหตุการณ์และทันด่วนแต่อย่างไรก็ตาม บาดเจ็บใน หัวใจนะครับของผู้ปกครองและผู้เกี่ยวข้องก็คงมีอยู่ต่อไปเราคงหาทางเยียวยาในในฐานะของสภาซึ่งมีหลายฝ่ายคงต้องหารือแล้วแต่สมาชิกที่ประชุมต่อไปว่าจะตั้งญัตติด่วนด้วยวาจาหรือให้กรรมาธิการที่เกี่ยวข้อง นะก็ช่วยดำเนินการไม่อยากให้เรื่องนี้เป็น เรื่องที่ ผ่านไปแล้วก็เกิดขึ้นเหตุ ซ้ำซากอีกนะครับแล้วเราไม่ใช่ไม่ได้หมายความว่าเราโอหายล้อมคอกครับแต่เป็นเรื่องใหญ่ที่มัน กระทบต่อผู้คนทั่วประเทศและอาจจะทั่วโลกด้วยนะครับ